สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Pets Go นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการอัปเดต 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นแบบ Dragon อัปเดต นะครับผมอัปเดตนี้ก็ไม่ได้ใหญ่หรืออะไรมากนะครับ ก็จะมีการเพิ่มอัปเกรดแล้วก็การตกปลามานะครับ การตกปลาเราจะเป็นการตกปลาแบบ auto นะครับ เพียงยืนในวงกลมนี้ก็จะสามารถตกปลาได้ นะครับ ก็จะได้เหรียญมานะครับ แล้วก็ให้เราเอาเหรียญเนี่ยมาอัพทางด้าน fishing ด้านนี้ได้เลยนะครับผมนี่ด้านนี้เลย ก็เดี๋ยวผมอัพเลยแล้วกัน แล้วมีได้ไหมเหมือนจะไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอัปเกรดในส่วนของ lucky เพิ่มเข้ามานะ เป็นไข่ dragon นะครับผมแรกเลย แล้วก็ทางนี้จะมีอัพเพิ่ม นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำยาก็จะมีอัพเพิ่มนะครับผมนี่ more happy accident เนี่ยประมาณนี้ นะครับผมเพิ่มอัปเกรดมาประมาณ 80ป่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว ประมาณ 80 กว่าอย่าง นะครับคลิปนี้ก็น่าจะไม่ได้ดูในเว็บไซต์นะ เพราะว่าอัปเดตเนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก นะครับก็มีสเก็ตบอร์ดใหม่นะครับ มีที่ขายของใหม่ นะครับประมาณนี้นะครับ breakable มีใหม่ไหมก็มีเหมือนกันนะครับ มีเป็น crystal chest ทางด้านนี้เลย นี่ นะครับ มีเพิ่มตรงนี้เลย แล้วก็จะมีทางเข้านะครับ ทางเข้าเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้เลย นะเหมือนว่ามันจะยังเข้าไม่ได้นะ เหมือนว่าต้องมีกุญแจก่อนหนึ่งดอกเหมือนจะเข้าไปได้ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่มีนะ ผมมีแค่ครึ่งเดียวเนี่ย <laughs> มีแค่ครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวลองเปิดกล่องดูว่าเผื่อได้ครึ่ง ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ได้ เหยื่อนะครับแบบ แรมานะครับเดี๋ยวลองใช้ดู ชึบ ตกเลย อัพอะไรได้อีกครับ มีอัพได้อีกสองเหมือนจะเป็น boost หรือเปล่าใช่ครับ อัพ boost อัพไป ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เพชรตั้งแต่ 10K ถึง 50K ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defender ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม Pet Simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยยักษ์เนี่ยมี limit แล้วนะครับผมมี limit อยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะครับผมมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ครับมาที่ Index ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับยักษ์ Huge Dog นะครับ Huge Cat เนี่ยมี limit อยู่ที่ 10,000 ตัวนะครับจากราคายักษ์เนี่ย9ล้านถึง 10 ล้านแต่ตอนนี้พุ่งเป็น 24 ล้านเลยนะครับเนื่องจากว่ามันมี limit นะครับผมคือมันจะหาไม่ได้แล้วมีเพียงแค่ 10,000 ตัวในเกมนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Huge Dragon นะครับที่มี limit อยู่ที่ 7,500 ตัว นอกนั้นเนี่ยยังไม่มี limit นะครับ ดูดิเห็นไหม นอกนั้นเนี่ยยังสามารถสุ่มได้แบบปกติเลย ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นยักษ์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมาใหม่ 2 ตัวนะเป็นตัวเล็กนะครับหลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นเอง สามารถ stack ได้ถึง 40 นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าการอัปเกรดที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ผลเนี่ยสามารถกินได้นานยิ่งขึ้น นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับอัปเกรดเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมากนะครับ แต่ผมมีอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะข้องใจนะครับมาที่อัปเกรดนะครับผมแล้วก็ไปที่ lucky นะครับ ไข่ใหม่นะครับ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่1ใน 11นะครับผมแต่ diamond egg เนี่ยหรือไข่เพชรเนี่ยที่ต้องใช้เพชรในการเปิดเนี่ยอยู่ที่1ต่อ 25 เลยนะครับ ซึ่งมันเยอะมากเยอะกว่าประมาณ 2 เท่าเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ diamond egg เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตัวมังกรตัวใหม่หรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองสุ่มดูเผื่อได้ นะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะเปลี่ยนไข่นะเป็นแบบ dragon egg ก่อนเลย อ่ะเป็น dragon egg แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวหยุดซูมก่อน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ใส่ buff ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเพียงกด instant luck potion นะครับ แล้วก็น้ำยา galaxy นะครับ เดี๋ยวผมกดน้ำยา galaxy ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บมัน galaxy แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ไปก่อน1ขวด อ่ะ ลองดูว่าได้เลยปึ๊บ โอ้เหมือนจะเกลือนะครับ เหมือนจะได้ของเกลือนะ อัปเดตมาก็ยังเกลืออยู่นะครับ แต่ว่าเรามีฮิวตัวหนึ่งแล้วนะถือว่าเกมนี้ได้อยู่อะ รอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่หมดเลยนะครับ ทั้ง6ขวด แล้วก็อันนี้ใส่10เลย อันนี้ใส่10อันนี้ใส่10ไปเลย เอาโอเค ลองดูครับ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ 2.5 ล้านครับ Unicorn Kitten เกลือเลยครับ เอาง่ายๆ ตอนแรกว่าจะใช้ God Potion นะครับ เห็นว่า God Potion เนี่ย ราคาถูกเยอะมากๆเลยนะครับ เหลือเพียงคนละ13 ล้านเอง ถูกมาก ถูกมาก ตอนแรกเนี่ย โอ้โห40-50 ล้านเลยนะครับ มาอีกแล้ว รอบนี้เป็น1.8 ล้านนะครับ เป็น Pinata Cat แมว Pinata นะครับผม ไปต่อครับ เฮ้ย มาอีกแล้วครับ รอบนี้ได้มาเป็น3ล้านนะครับ เหมือนจะเป็นตัวใหม่นะ ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ Lumi Axolot นะครับ ผมได้ตัวใหม่มาก็แสดงว่าโทเค็นของผมก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวแลกก่อน เดี๋ยวจะแลกหมดเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูทางนู้นที่ร้านค้าผมซื้อไปหรือยังนะครับ กดไปเลย ต่อแล้ว ได้เลยเอ่ยปุ๊บ โอ้ตรงนี้ได้เป็นโพชดอนคอกี้นะครับ ดีสุด โอเค ไปต่อเหลืออีกประมาณ2ขวดนะครับ หมดแล้ว รอบนี้ได้เลย มาแล้วครับ 1,350,000นะครับก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปต่อเลย โอ้โหเกลือนะครับก็ ทิ้งชื่อแอดไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสุ่มแจกตัวนะครับมีตัวให้แจกพึบเลยครับรอบนี้นี่ ล็อกไว้เพียบไปต่อเลยเดี๋ยวอีก4ขวดนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบธรรมดาแล้วนะไม่ใช่แบบ2.5 ล้านแล้วนะครับแบบ2.5 ล้านหมดเดี๋ยวใส่อันนี้เพิ่มไปสัก3ขวดอ่ะ3รอบ ดูซิแบบ1 ล้านจะได้อะไรบ้าง ก็ได้1 ล้านมาเลยครับ <laughs> ซินเนฟ็อก โอเควางไปต่อครับ ได้เลย เหมือนจะเกลือนะครับ ไอ้รอบท้ายแล้วหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ ได้มาประมาณนี้โอเค ก็อยากเปิดกล่องเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็อยากเข้านะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเข้ายังไงนะไม่รู้กุญแจหายังไงนะตรงนี้ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน โอเคครับผมก็ได้ซื้อกุญแจสีฟ้ามานะครับนี่4ดอก ได้มาแล้วนะครับแล้วก็จะมีกุญแจ secret อันนี้นะครับน่าจะเอาไว้เปิดนะผมไม่แน่ใจว่าไอ้กุญแจสีม่วงอันนี้มันหายังไงนะครับเดี๋ยวพอผมมีข้อมูลแล้วผมจะทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์คลิปนี้นะครับผม โอเคเราได้กุญแจมา4ดอกนะกุญแจสีฟ้านะเดี๋ยวไปดูกันซิว่าเราจะมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับในกุญแจใหม่หรือในกล่องใหม่นี้นะครับ นี่ครับ loot chest นะครับมีโอกาสได้ น้ำยานะครับ2.5 ล้านนะครับ 1-3 ขวด แล้วก็มีโอกาสได้เหยื่อได้ผลไม้นะครับ มีโอกาสได้ God Potion แม้เหมือนจะไม่มีนะครับในเนี้ย หรือเปล่าลองดูหน้าที่5ดูครับไม่มีจริงๆครับเดี๋ยวลองเปิดดูเปิดทีเดียว4เลยครับ เปิดทีเดียวเอ้ยได้ค็อกเทลมาครับ แต่น้ำยาแบบ2.5 ล้านเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะครับ เกลือที่เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยใครรู้ว่ามันหายังไงนะก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมันเข้าไปยังไงโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ นะครับผมที่ผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับก็สวัสดีไปครับผมเย้